พนักงานออฟฟิศกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาค่ะ วันไหนยุ่งๆ ก็กินระหว่างทำงาน เลิกงาน 6 โมง กว่าจะกินมื้อเย็นก็ทุ่ม2ทุ่ม เลยจัดหนักจัดเต็ม บุฟเฟ่เอยหมูกระทะเอยของหวานเนี่ยตัวชอบเลยค่ะ น้ำหนักก็ขึ้นบ้าง แต่จะอ้วนเป็นส่วนๆ พอได้รู้จักกับ primaya เอสคือตัวช่วยที่ดีมากค่ะ ช่วยบล็อกแป้งและไขมัน ต่อไปนี้จะกินอะไรก็หายห่วง จากน้ำหนักที่ขึ้นก็ลดลงอย่างรู้สึกได้ ดีมากเลยค่ะ
เราก็ออกกำลังกายบ้างนะคะ แต่เจอของกินทีไรอะใจอ่อนทุกทีเลยค่ะ สิ่งที่มีความสุขคือการได้กินของอร่อยมากกว่าค่ะ คือตอนนั้นพุงออกเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยอยากหาตัวช่วย จนไปเจอ primaya เอสที่มี L amino acid ที่ช่วยในการเผาผลาญ คือดีมากเลยค่ะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากเลยค่ะ
หนูเป็นสายหวานค่ะ ชอบทานของหวานเป็นชีวิตจิตใจ บางทีเนี่ย หนูทานของหวานแทนของคาวได้เลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยหนูอ้วนกว่านี้ตั้ง 5 โลค่ะ แต่ทำไงได้อะคะ ก็มันความสุขของเราอะเนาะ จนเพื่อนเนี่ย แนะนำให้ลองทาน primaya เอสช่วยเผาผลาญบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาล คราวเนี้ยจะทานอะไรก็สบายใจมากๆเลยค่ะ
primaya เอสที่มีสารสกัดคัดเกรดแบบพรีเมียม ประกอบด้วย สารสกัดตระกูล L amino acid ทั้ง 7 ชนิด อย่างส้มแดง ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมควบคุมน้ำหนัก primaya เอสลดทั้งตัว ปั๊วทุกสัดส่วน พรีมายา